ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะ พากันมาเที่ยวคาเฟ่กันนะคะ เขาก็จะมีร่มแล้วก็รองเท้าให้เราเปลี่ยนด้วยนะคะทุกคน ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราพากันไปเที่ยวนะคะ โอ้ ไม่รู้สาวที่ไหนค่ะ สวยมากเลยค่ะคนนี้ค่ะ ตามมาอีกคนแล้วค่ะ น้องใบหมอน <laughs> น้องไข่มุกมาแล้วค่ะทุกคน น่ารักไหมคะ
นี่รอด้วย
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่ด้วยกันค่ะ อันนี้คือ หนุ่มหล่อของที่บ้านนะคะ ไหน เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น อื้อหือ นี่นะคะ เราก็จะมาหาน้องใบหม่อนนะคะ สนุกไหมคะลูก
ได้
แล้วก็
มีไม้โยกที่ไหนเล่นที่นั่น
น้องอีคิวค่ะ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกครับ โอเค
มีไม้ โยกที่ไหนเล่นที่นั่นตลอด
happy happy กันค่ะทุกคน
มันเหมือนจะร่วงอะ คำคมไม้โยก
นี่นะคะเด็กๆกำลัง
ไม้โยก
เล่นม้าโยกกันนะคะทุกคน
มีอยู่ตรงไหนเล่นทุกที่ หนึ่งสอง
ตอนนี้เขากำลังเซลฟี่กันอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้สาวๆเขาก็กำลังถ่ายภาพกันนะคะทุกคน เก็บโมเมนต์ <laughs>
นี่ขอเนี่ย
เป็นเบื้องหลังการ ถ่ายรูปกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ นานๆเราจะได้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมานะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ถ่าย แบบ ถ่ายแค่ตรงนั้นนะคะ มุมเดียวค่ะ ไม่รู้สงสัยจะได้ร้อยรูปแล้วค่ะ คนนี้ก็จะหลั่นล้าหน่อยนะคะ โอ้เขาจะหลั่นล้ากันหน่อยนะคะ สองแม่ลูก อันนี้คือไม่ใช่พี่น้องนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นแม่กับลูกนะคะ <laughs> แม่ลูกเขาหยอกกันค่ะ นี่ก็เป็นไฟจราจรนะคะ เป็น เอ่อ อะไรนะ เหลืองแดงเขียว ไฟเขียว ไฟเหลือง ไฟแดงนะคะ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน
มันต้องเขียวเหลืองแดง เหลืองแดงเขียวอะไร
นี่ก็จะเป็นพี่น้องนะคะ นี่ค่ะคุณแม่ คุณแม่ยังสาวค่ะ อันนี้ อันนี้ลูกลูกคนโตนะคะ ลูกคนที่สอง แล้วก็นู่นเป็นลูกคนที่สามค่ะ โอ้โห ดูสิน่ะ สามคน แม่ลูก
มาสไลด์
แต่คนนั้นเป็นลูกสาวดิฉันนะคะ ทุกคน ไม่ได้ค่ะ เป็นลูกเธอเป็นลูกฉันนะโอ้โห ฉันเสียใจ ฉันเสียใจจริงๆ เนี่ยค่ะ คน คนนี้ คนนี้เป็นน้องสาวค่ะ คนนี้เป็นลูกสาวค่ะ ทุกคนดูสิน่ะ เขาสนิทสนมกันขนาดเนี้ย แล้วเขาก็แบบว่า ไม่ได้อยู่กับฉันน่ะ นี่ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำอีกนะคะ ทุกคน อ่ะ สองสาวเขากำลัง ถ่ายรูปกันนะคะ น่ารักค่ะ โมเมนต์สามคนพี่น้องนะคะ ทุกคน เฮ้ย สามคนพี่น้องเขา นู่นค่ะ ตัวแสบอีกสองคนตามมาแล้วค่ะ
ไฟจราจร เขียวเหลืองแดง
เขียวเหลืองแดงมาแล้วค่ะ ทุกคน เขียวเหลืองแดง
ไม่ใช่ไฟจราจร
คนนี้นะคะ เขาก็จะนั่งรอเราถ่ายรูปนะคะ ทุกคน ชิวๆไปจ้า เอาทำบานๆหน่อย เออ
ดีว่านั่งขัดสมาธิ
เออนะพับเพียบดีกว่าลูก พับเพียบดีกว่า ใช่ นั่นแหละลูก นั่นแหละ เออ สวย นั่นแหละ บานๆหน่อย
อ่ะจ้าโอเค
<laughs> เลิศค่ะ เลิศ
เขาข้างหลัง
เฮ้ย สวยอ่ะ สวย
กดไปเลย กดรัวๆไปเลยนะ สวยค่ะสวย
สวยมากค่ะ สวยค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนท่าค่ะ
มันต้องแซว นี่ไง
เปิด
ใครมึงให้กล้องอะไรวะ
อันนี้ก็คือที่แรกนะคะที่เรามานะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปสถานีต่อไปกันแล้วนะคะ ชีวิตติดคอนเทนต์ค่ะทุกคน อ่า ไปค่ะ สู้ๆค่ะ เพื่อคอนเทนต์
ไม่เอาก็เถอะ ดีมาก ใบหมอนอย่าเพิ่งไปมานี่ เนี่ยถ่ายวิดีโออยู่
น่ารักค่ะทุกคน
อยากร้อง